เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเบียร์ก็มีนะคะสองตัวนี้นะคะ ที่หลายคนถามรีวิวกันเข้ามาว่าใช้ แล้วมันดีกว่าตัวอื่นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นสีที่เบียร์ใช้ประจำนะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นดีดีครีม แล้วก็เป็นกันแดดในตัวนะคะ ซึ่งเขามีสารบำรุงผิวด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งที่เบียร์ใช้ก็จะเป็นแป้งนะคะ เบอร์สี่นะจ๊ะ เออ เบอร์ เบอร์สี่ เบอร์สี่ เอ๊ะ เบอร์สอง <laughs> เบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาวเหลือง เบอร์สองสำหรับผิวขาวอมชมพู เบอร์สามสำหรับผิวคล้ำดำแดงหรือแล้วก็เบอร์สี่ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูทุกคน ดูไปเลยจ้า อืม เราอาจจะใช้ตัวฟองน้ำนะคะ ของแป้งเป็นตัวลงก็ได้ อืม ผิวมันก็จะขาวขึ้นนะคะ
เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ
หลังจากที่เราลงตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งนะคะ นาโน แป้ง Complex Powder Nano Soft Control ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ สีที่เบียร์ใช้ก็จะเป็นเบอร์สี่นั่นเองจ้ะ ก็วิธีการใช้นะคะ ก็กดตรงแป้ง แล้วก็ตบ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 ไปแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำเพื่อทดสอบความคุม น้ำกันน้ำกันเหงื่อกันนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ
ครับผม เอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็นางอมเจ้างามเจ้าตาหัวสาวบางโพโกจี ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำยิ้มกันได้เสียไปสิ่ง ลูกสองเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งมาเบียด
โอเค หลังใช้เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มันยังติดผิวอยู่ทุกคน คือมันแบบ มันก็มีแบบออกไปบ้างนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือยังแบบ ได้อะทุกคน อ๋อ ประสิทธิภาพเขาดีจริงๆนะจ๊ะ อ่ะ นี่ ยิ่งเวลาที่เราติดแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้คนลองว่า สามารถเติมได้นะจ๊ะ หลบผู้มาเดินมาเติมได้อีกนะ หุย เติมได้อีก แล้วไม่เป็นคราบเลยทุกคน ห้าร้อย ตายแล้ว ตรงไหนที่แบบ เออ มีริ้วรอย หรือว่าต้องการที่ปกปกปิดแน่นๆนะคะ เฮ้ย เอา ตอนที่น้ำเปียกหน้านะ แล้วเอาพับมาจุ่มแล้วแบบปาดอ่ะ โอ้ยทุกคนมันเนียนกว่าเดิมอีกอ่ะ ฮัลโหล ดีมากมายเลย ซื้อเหอะ คุ้มมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้ะทุกคน